3 ทุ่มพี่น้องเอ้ย 3 ทุ่มกว่าเนาะ ลงมาบ้าน
ดีๆ ยังจะ สบายดีจ้ะ
ออโต้บ่สบายพี่น้อง บ่ยอมนอน ไห้ตลอด
ฮอดบ้านแล้ว ลงมาจอบออโต้เลยพี่น้อง มื้ออื่นบ่าวไก่ก็บ่อยู่ บ่าวไก่ก็สิไปงาน ก็เลยย่านมันยาก บ่มีผู้ขึ้นมา โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย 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 โอ้ย
อันมา อุ้มมันโยนโยนมื้อวานแล้ว โดย เมือเลย
นี่
นอนแล้วมีแต่เลิง มีแต่ไห้ เจ้าได้ข่มเอิกไว้
เอ้ยลูก
สบายดีปะลุง ออโต้ ออโต้ขี้ไห้
เออ
ออโต้ขี้ไห้แล้ว ออโต้
กินนม ย่านแต่เจ็บปากนี่แหละ
มันจะเจ็บปาก
อะไรวะ
บ่จักเนาะเด็กน้อย
ฮะ อีพ่อบ่ ฮะ นี่
ยิ้มอีเอ้ย
อีเนาะ อีพ่อแล้วนี่
แนมสะพัดจน แนมอีเลย แนมจนตาบ่ผากเลยโยนเลย
ก็ไห้
ไห้อีกแล้ว แนมไปแนมมา
ไผลูก
บ่เคยเห็นบ่
เคยเห็นคนงามบ่ลูกบ่
บ่จื่อ
ไผน่ะ ไผน่ะ โอ้ย
มื้อนี้นั่นกำลังเริ่ม
บ่เคยเห็นเจ้าผัดแล้ว นั่น
บ่
เฮ้ย คิดฮอดกันบ่จักนี่นะ คิดฮอดกันบ่จักนี่
เอาลูกว่า คิดฮอดอีพ่อบ่ เอาลูกว่า
โอ้ยเนาะ
เนาะ
ท้าวอันนี้ ท้าวจักอีหยังเฮ็ดอัน
หัวพ่อเนาะ
เฮ็ดกระดอดอยู่
หัวอีพ่อลูกว่า
จักคืออีหยังเฮ็ดกระดอดอยู่
อีพ่อมาหาบ่ เอาลูกว่า อีพ่อมาหาแล้วดีใจบ่
เอ้ย กระดอดอยู่ บักกระดอดเอ้ย
อีพ่อมาหาดีใจลูกเนาะ
เสื้อผ้าเปลี่ยนเบิด เป็นจั่งใด มันเป็นนำเสื้อผ้าคือไห้แท้วะ
มดกัด
ชุดใด มดกัดก็เปลี่ยน ชุดใดก็เปลี่ยน เอาชุดเก่ามานุ่งดูเบิ่งว่า เอาชุดเก่ามานุ่งบัดนี้
เออ
ได้
นั่ง
แนมอีกแล้วเอ้ย
นั่งรถเรียน
นั่งรถนะ สิเป็นสัง นั่งรถได้ นั่งรถได้
นั่งรถ
มันสิเป็นอีสัง ปูสองชั้นสามชั้น
ใช่ปะ
นอนกับหลานสองคน
คิดฮอดอีพ่อบ่ หลานคิดฮอดอีพ่อบ่ คิดฮอดอีพ่อบ่
แนมข่อย
เอาละบ่
อีหยัง เจ้าบ่เคยเห็นข่อยซะบ่
เพิ่นกำลังเริ่มสิจื่อบัดนี้
ท้องบ่ได้ยืง
ท้องก็บ่ได้ยืง
เออ เออ ป้าไปซะแล้ว โอ้ บักหลายเด้อ
มันมือยาว เอาเหรอ ผู้แล้วผู้ยืนอยู่หลัง
เอาเหรอ ง แพง แพง แพง
เอาไปเจ็บคอ
บ่ เจ็บคอบ่จ๊ะ
ไอน่ะ ไอ
เออ ย่านแม่นแหละ เจ็บคอแล้วก็สิบ่อยากนมนั่นแหละ
จั่งว่า ให้กินอยู่ ยาก็ได้ บ่เซา
เจ็บคอแล้วบ่อยากนม
เนาะ
ไปเลย ยากอีพ่อบ่
คือสิเจ็บคอหั่นแหละ แล้วบ่อยากกินนม ท้องคือบ่ได้ยืน
บ่ได้กิน กินนมบ่ได้หา ย่าเอาให้กินแต่เก่า ย่าเมียเพิ่นเอาให้กินนั่นก็กิน มื้อนี้นะเมื่อยแต่ยั่ว เมื่อยแต่อ้อย
เลย
สิว่าแนวใดซะ
เด็กน้อยนะมีแต่ท้องกับเจ็บปาก กับเจ็บ ย่านเจ็บคอ เฮาเบิ่ง ท้องก็บ่ได้ยืน
แพมเพิร์สก็เปลี่ยน เสื้อผ้าก็เปลี่ยน มันเป็นจั่งใด หากว่าไปเปลี่ยนแล้วมีตุ่มในนี่แดงๆ อ้าว ว่าอิหยังมาด่าลูกกูบาด
มันเลาะก็เซา
บ่
ในนมนะเบิ่ง เปลี่ยนชุดตัวใหม่
มันเลาะก็เซา
เสื้อผ้าแม่ก็ซักเบิด ว่าจะเอามาให้นุ่งได้ จั่งว่ามีเป็นแนวใดวะ อันนี้แหละนมเบิ่งนั่น
ท้องก็บ่ได้ยืนนะ
พู้นข้างพู้น นมข้างพู้นมันแดง ตีนนมมันเป็นตุ่ม สั่นแบบนี้ สั่นนะ ว่าอิหยังกัดมันบ่ มันมัดให้บ่วะ
ส่งเพิ่นก็ ขาดส่ง
มันอันนั้นเด้ มันคืนเลย แฮ่
เฮ้ย บ่
สมัยมามันก็จะกินให้ได้กิน กินน้ำหอมเต้น
เฮาก็มาแต่งานดองเขาเจ้า ขึ้นมาแต่ตลาดก็ 7 โมงก็แล่นไปละงานดองเลย
ไปขอเมียโจะมาเลยค่ะ ออกไปเฮือนแม่อีบุญ ออกไปเฮือนแม่อีบุญมาก็ไป
มื้อใดซะเขาเจ้าเฮ็ดงาน มื้อใดซะเขาเจ้าเฮ็ดงาน
งานนั้นโจะนะ เดือน 6
แหงหละมีหรอกเพิ่น อีพ่อไงไปนะ
มีแต่คอย
ออโต้หรืออีพ่อไก่
คนยังมาอยู่นำกัน
เฮ้ย ระวังหงายหลังไง
บ่หงายดอก แข็งเลยเด้น่ะ เนี่ยออกจากเพิ่นสิแอนเอง สบายดีนะแม่ลูก สบายดีป้าลุงจ้ะ สบายดีป้าลุงบักหลาดู ไปลูกไป
ตัวเองบ่
เห็นตัวเจ้าของ
ไปลูก
เอ้ย เอ้ย เก็บสบายดีนะเว้ย เอาหมู่เพิ่นเอาอยู่ เห็นหญ้ามา
จริงจริงจะจริงจริง
เอาหญ้าไก่
จริงจะจริงจริง จริงจะจริงจริง มันวะ
จื่อแล้ว จื่อแล้ว จื่อแล้ว
ยี่ห้ออีพ่อวะ
ไห้นำอานาง ไห้นำ
แม่ อีพ่อวะ เออ ยี่ห้ออีพ่อลูกวะ
อาหมู่ก็สิไปวันที่เท่าใด
ใกล้เลยเนาะ
ไปทางกระจกปะลูกบ่
หายได้เราโทรหา
ເວລາມັນຈົກປາກ
ບາດມັນໄຖອັນນະ ມັນເຮັດສວນມັນໄວ້ຫາ ຍັງບໍ່ໄດ້ປູກຊ້ຳ.
ຕາຍແລ້ວບາດ.
ກິນຈົກປາກ.
ລົງໄປປູກມັນ.
ກິນຫວານຕົວເອງແຊບບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເປັນ ມີແຕ່ຜູ້ບໍ່ເປັນໄດ້ໄປເຮັດ.
ແຊບບໍ່?
ສຽບໄປໂລດເນາະ.
ສຽບໄປໂລດກໍບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ມັນກໍຊິສຽບໄວ້ເປັນແບບຢ່າງ ມັນຍາກສ່ຳໃດ ຕັດສ່ຳໃດ.
ໂອ້ ແພງລູກ ແພງ ແພງ.
ມື້ອື່ນ.
ໂດຍ ແພງຫຼາ ໂດຍ ແພງ ໂອ້ ແພງ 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 ແພງ.
ເພິ່ນວ່າອັນ ຢ່າໄປໃຫ້ຜູ້ສາວເດີ ອັນເງິນນະ.
ແພງ ແພງ.
ຜູ້ສາວ ຜູ້ສາວຫຼັກສາມ.
ຂີ້ຫຸ້ມ ຂີ້ຫຸ້ມ.
ໂອ້ຍ
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຫຸ້ມ.
ຂີ້ເດັກນ້ອຍທຳມະດາ.
ບໍ່ໄດ້ຫຸ້ມ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຫຸ້ມ.
ມືເຮົາມັນເທື່ອມັນຢາກເຢັນ ມັນຈັບຫົວ ທ້ອງກໍບໍ່ໄດ້
ແນມແມ່
ສົງໄສຊິເຈັບຄໍ ເຈັບຄໍແລ້ວບໍ່ຢາກກິນນົມບາດນີ້ ອືນແລ້ວຊິເຈັບນະ ແລ້ວບໍ່ຢາກກິນ.
ເຈັບຄໍແມ່ນບໍ່? ຮະ ໂດຍ ແພງ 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 ມາ ອີ່ພໍ່ພາເລາະມາ.
ພາຫຍັງກະຕື່ນ.
ຄັນເຈັບທ້ອງມັນຊິບໍ່ຢູ່ແລ້ວ ມັນຕ້ອງໄຫ້ຕະຫຼອດ.
ໂອ້ຍ ມັນທ້ອງກໍບໍ່ປຶ້ງບໍ່ປິງ ມັນບໍ່ກິນນົມ.
ທ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ຍື່ງນະ ທ້ອງກໍດັງປອກໆ ຄັນເຈັບຍື່ງທ້ອງມັນຕ້ອງດັງປອກໆ. ບໍ່ໄດ້ຍື່ງທ້ອງ ຢາກເລາະ ເຈັບຄໍແລ້ວຢູ່ບໍ່ມ່ວນນະ ເບິ່ງນີ້ນະ.
ວ່າເປັນຄໍວິດານບໍ່?
ຄືວ່າກິນຢູ່ຢາ ກໍບໍ່ກິນເທົ່າໃດດົນ.
ກິນແຫຼະ ມັນນະ ໄອກໍບໍ່ເຫັນເຊົາເທື່ອ ເອົາໃຫ້ກິນຢູ່ຄູ່ມື້ ມີມື້ນີ້ແຫຼະບໍ່ທັນໃຫ້ກິນຢາ ຢ້ານອີໄອນະ ໃຫ້ກິນຊຸມື້ ໄອບໍ່ເຊົາ. ຄືແມ່ຍັງວ່າຕົ້ມ
ຈະດິງຈິງຈິງ ຈະຈິງຈິງ ຈະດິງຈິງຈິງ ຈະຈິງຈິງ ຈະດິງຈິງຈິງ ຈະດິງ
ຈິງ. ນ້ອງຫົວໂນ່ບໍ່ຫ້າມບາງກວຍນີ້ ໄປສົ່ງເຄີຍ
ຮັລໂຫຼ
ແມ່ນະ ຕາຍດອງ ດອງລະແສນສອງແສນ ນ້ຳມັນລົດໄປອີກ ເທື່ອລະ 300,000 ແລ້ວ ໂອ້ຍ ກູໝົດເງິນນຳດອງ
ເລີຍ.
ຊິໄປບຸນອັນ
ແພງ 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 ແພງ
ວັນເສົານີ້
ແພງ ແພງ ແພງ.
ວັນຄູ ບຸນຊິມາສູ່ເອົາ ລູກໄປສູ່ເອົາເດີ ຈອຍເດີ.
ເອີ ວັນເສົານີ້ກໍດອງ ເອີ ດອງອັນ ດອງນ້ອງອີສານວັນເສົາ.
ມື້ອື່ນກໍໄປດອງອີກ ດອງອີເບນ ມີແຕ່ດອງ ຕົກມາເດືອນ 4 ເນາະ ດອງກັບບຸນນະ ອັນຕຸນ ອັນເຮົາເຮັດແບບຊີ້ແລ້ວກໍຈື່ໄດ້ ເຮັດນຳໄດ້ບັດນີ້. ຂັບລົດຊະລູກ.
ສົ່ງເພິ່ນນະເນາະ.
ຂັບລົດ ເອີ
ຂັບລົດລູກ.
ຍັງມັນຄືໂຍດແບບນີ້ເນາະ ມັນຄືໂຍດແບບສະຫຼຽງ ມັນຄືໂຍດແບບສະຫຼຽງແບບນີ້ເນາະ ມັນໂຍດ
ມັນນອນເດ້.
ເອົາບໍ່ເດີ
ມັນໂຍດອອກໄປສະຫຼຽງ.
ເອົາບໍ່
ເຈັບຄໍເບິ່ງ.
ອັນແບບອາໝູກໍໄດ້ ໂອ້ຍ ອອໂຕ້ມີສ່ຽວແຫຼະ ແບ້ໂຕນີ້ໜ້າຫັກ <laughs> ດັງຫັກຄືກັນກັບອອໂຕ້ ສ່ຽວອອໂຕ້ແລ້ວ ແບ້ໂຕນີ້ມັນເກີດໃໝ່ເດ້ຕອນນັ້ນ. ອັນ
ລູກອານາກໍດັງໂງ່ໄດ້ ເພິ່ນກໍດັງ
ອັນ
ເອກເບິ່ງບໍ່?
ເອີ ເອກເບິ່ງດັງໂງ່ ເພິ່ນກໍດັງ
ຜູ້ຊາຍ
ມາແຕ່ຜູ້ຊາຍ
ໄປອັນມື້ເຊົ້ານີ້ໄປສ່ຽນທ້ອງ ອັນຜູ້ສ່ຽນທ້ອງໃຫ້ວ່າ
ເອີ ລົງ
ຜູ້ຊາຍ ຍັງບໍ່ອວຍ.
ໂອ້ ຈັກເດືອນລະວະ?
5 ເດືອນ.
6 7 ເດືອນ.
7 ເດືອນ ຫຼັງສົງການ.
ຈັກໄດ້ມັນກໍ 8 ເດືອນ ອວຍ ອວຍ.
ໂອ້ ແພງ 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 ແພງ.
ຍັງບໍ່ອວຍວ່າຊັ້ນ ຫົວຍັງກົດ.
ແພງ ແພງ.
ພໍດີເຂົາກໍສ່ຽນ ໄປຫາໝໍເຂົາກໍສ່ຽນ.
ບໍ່ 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 ບໍ່.
ເຮົາຖືພາບັກຫຳ 7 ເດືອນ.
ຢາກນອນບໍ່ຈັກ.
ນອນບໍ່ຈັກ ນອນ
ນອນນັ້ນນະ.
ນອນເບິ່ງບໍ່?
ມືນຕາກໍບໍ່
ມາ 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 ມາ.
ເອົາມານອນເບິ່ງ.
ເຂົ້າໄປມິນິມາດ.
ເອີ ແມ່ນອນ
ຈູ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 . ຫຼັບໆ ແລ້ວອຸ້ມຂຶ້ນມາ.
ແຕ່ກະມົນມາສູງໜ້ອຍ.
ມັນຫາດຕະເກາະດ້ວຍ.
ຫາດໂຄດຈັ່ງ.
ໂອ້ຍ ຫາດສົ້ງໂຕເກົ່າມັນນັ້ນແຫຼະ.
ສົ້ງກໍສົ້ງ.
ຫາດຕະເປາະຢູ່. ກໍໄປເອົາໂຕໃໝ່ມານຸ່ງໃຫ້ຊະ. ໄປເລືອກເອົາ
ຂາສັ້ນບໍ່?
ຂາສັ້ນມັນກໍມີນະ. ໂຕນີ້ເດີ ຂາສັ້ນນະ ໂຕນັ້ນເຂັມເສື້ອ ໂຕເຂັມສົ້ງວ່າແຍກຕ່າງຫາກເດີ. ສົ້ງຂາສັ້ນຊຸມນັ້ນ ຊຸມນີ້ຊຸມໃໝ່ ຊຸມເກົ່ານັ້ນຢູ່ພື້ນ.
ແພງນະ ຄືອົມມືຕົວເອງລູກນະ.
ອັນນີ້ແຫຼະ ກູຢາກມັນເຈັບນະ ເລັບມັນເຈັບ.
ເອີ ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນ
ນີ້ມັນເອົາມືໄປຫຍິກຊະແມວຈົນ
ດີຊາ
ຫຼວມໄປແຖວ.
ໂອ້ຍ ເຫັນວ່າໄປ
ນ້ອງຕ້ອງປ່ຽນ.
ໂອ້ ໂອ້ ໄປ ໄປ
ໄປ ສ້າງ ໄປສ້າງທຳ
ລຸກບໍ່? ໄປລຸກແມ່ ໂອ້ຍ ລຸກ
ແມ່ ສັງເກດວ່າ ໂອ້ຍ ຈະຄໍບິດລູກຜູ້ລຽວນຳ.
ເບິ່ງໜັງບໍ່?
ຊົງເພິ່ນກໍນ້ອຍເດ້ ຂຶ້ນຫົວເຂົ່ານີ້ແຫຼະ ນຸ່ງກໍໄດ້.
ຈັງ ຈັງ ໂອ້
ໂອ້ຍ ມານີ້
ເບິດແລ້ວມັນແຂງ.
ໂອ້ຍ ກໍເບິດແຕ່ວ່າເນາະ ກຳລັງສັ່ງ ສັ່ງໃຫ້ແລ້ວ.
ຊົນຕາຍນະ.
ຍັງແລ້ວວ່າ ບໍ່ຈັກ.
ຍັງດຶງຜົມ
ຍັງ.
ມັນຈະດຶງຜົມຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍເຈັບໄດ້ ຈະດຶງຜົມຂ້ອຍນີ້.
ຢາກອົມ
ໄຫ້ອີກແລ້ວ.
ໄດ້ຜັກກໍຍັດເຂົ້າປາກ ໄດ້ເຂົ້າກໍຍັດເຂົ້າປາກ ຢາກ
ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ເອີ ຢາກເຂົ້າ.
ເດ້ ຍາມຽວນະ ເລືອກເອົາ ນີ້ຂອງໂຕນີ້ ຕັ້ງເຕົ້ານົມຕັ້ງນີ້ ໂຕນີ້ນະ ນ້ຳປັ່ນຂອງຍ່າ.
ໄດ້ກິນນ້ຳເນາະ ອົດເອົາເນາະ ເນາະ.
ເອົາລະປັ່ນເຂົາມາຈູບ ບໍ່ໄດ້ເຢັນ
ໄດ້ ໂຕນີ້ນະ.
ອົດເອົາວ່າລູກ ເດືອນໜ້າໄປສະຫວັນ.
ແທ້ ຫົວຈັງ ຫົວມັນຄືເປັນລະງ່ອງແລ້ວນີ້ນະ.
ໃຫຍ່ໆໄດ້ບັດນີ້ ຄົນສະໝອງດີລະ.
ສະໝອງດີໂພດເລີຍ ຄືພໍ່ມັນເລີຍ.
ໄປບໍ່ສະຫວັນນຳແມ່? ເອົາໄປສະຫວັນນຳບໍ່? ເອົາໂຕໄປບໍ່?
5 ເດືອນຢາກເອົາໄປ.
ບໍ່
ກໍພໍດີແລ້ວ.
ພໍດີ.
ນີ້ເດືອນ ຮອດວັນທີ 14 ນີ້ 5 ເດືອນ.
ຊິພາບັກຫຼ້າໄປຊື້ຫຍັງເນາະ? ພາບັກຫຼ້າ
ໄປຊັອບປິງນີ້ ໄປຊັອບປິງແລ້ວເນາະ. ນອນກໍບໍ່ໄດ້ຍາກເດ້ ດຽວນີ້ ຄັນມັນຢາກນອນນະ ນອນນີ້ ມີມື້ນີ້ລະມານອນ
ນະເບິ່ງ
ໃສ່ເວັນເອົາມັນມານອນໄວ້ ມື້ວານນີ້ເອົາມານອນໄວ້ ແລ້ວໄປອອກແກ່ໝາກຂາມ.
ຄົນອະໄລໜ້າຕາດຳໆ.
ມື້ນີ້ວັນທີເທົ່າໃດວະ? 28 ສິ້ນເດືອນ ມື້ສິ້ນເດືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢ່າຫຍອກເປັນໄລ.
ສິ້ນເດືອນກຸມພາພີ່ນ້ອງ.
ເອົາ ໄປຊັອບປິງເນາະ
ຫງາຍຫຼັງນີ້ເລີຍ ຫງາຍຫຼັງ
ໄປຊັອບປິງ
ຫງາຍ ຫງາຍຫຼັງໂລດນະບ່າວ. ອັນນີ້ຍັງປະເທດຊື່ຈືດແລ້ວບໍ່ເປັນອະໄລເດນີ້. ອ້າວ
ຊິຍ່າງແລ້ວ
ບໍ່ ຍ່າງແລ້ວ.
ຢູ່ຂາ
ແພງ ແພງ ແພງ
ຖືວອກໄປນຳເດີແມ່.
ແພງ ແພງ
ຖືວອກໄປນຳເດີ.
ແພງ ແພງ ແພງ.
ໄປສະຫວັນນະ.
ຂີ້ຟ້ອງກໍອັນດັບໜຶ່ງເລີຍ ຂີ້ຟ້ອງເກັ່ງເລີຍນີ້.
ມັນເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ ຂີ້ຟ້ອງເກັ່ງບໍ່?
ຮະ? ເຂົາຊິພາເຈົ້າໄປປຸ້ນທອງ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ກໍຊິບໍ່ໄດ້ມາທັງແມ່ທັງລູກທັງຫຼານນີ້ແຫຼະ ກໍພາລູກມຶງໄປທ່ຽວຮົງກົງ
ໄປເລີຍ.
ກູກໍຊິ ກູຢູ່ໄປໃກ້ແລ້ວ ກູຊິພາບັກຫຳໄປທ່ຽວຮົງກົງແລ້ວ ແນວນີ້ເນາະບັກຫຳ ໄປທ່ຽວຮົງກົງບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນ ຍັງບໍ່ມີພາສປອດເລີຍເນາະເນາະ. ຄັນແນວນີ້ບໍ່ໄຫວເລີຍເນາະເນາະ.
ແກ້ມໃຜຄືມາແດງອ່ອງຕ່ອງແທ້ ອັນນີ້ ສະມາແດງອ່ອງຕ່ອງແທ້.
ເປັນເສັ້ນເລືອດຄືຂອງຍ່ານີ້ ເສັ້ນເລືອດບາງໆ ມັນລະແດງ.
ມາແດງ
ອ່ອງຕ່ອງ ໄດ້ແນວແທ້ວະ.
ບໍ່ຫາມາແດງ.
ໂອ້ຍ ຕົວເນົ່າກໍຫຼາຍແມ່ ເນົ່າກໍຫຼາຍເລີຍ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ມັນຫຼາຍມື້ແລ້ວນະ.
ຢູ່ຊື່ໆ ຢູ່ຊື່ໆ
ຍັງວ່າອົດເອົາ ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ກິນຂອງສົດ.
ແຄ່ໃຜນີ້ຄືຕັນໆ.
ເອົາຫາຊື້ສອງມື້ ສອງສອບ
ນີ້ນະ ມື້ນີ້ພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ
ອ້າ ສັ່ນກຸດຸດຢູ່ນີ້.
ແມ່ກຳລັງສັ່ງມື້ນີ້ແຫຼະ.
ກະຕີນກໍບັກໃຫຍ່ນີ້ ສັ່ນກຸດຸດ.
ຄັນມັນໄດ້ແລ້ວມາໃຫ້ມື້ອື່ນເດີນາງວ່າ. ສັ່ງ 250 ສະແມວຊິເອົາ 200. ສັ່ງໃຫ້ມັນ 50 ໂຕພໍດອກວ່າ.
50 ໂຕໃສ່ແມ່ 50 ນະ.
50 ບາດເລີຍ.
ໂຕລະບາດ.
ໂຕລະບາດ. ເອົາ 100 ແລ້ວບໍ່?
ເອົາ 100 ໂລດ.
ໂອ້ຍ 100 ໂລດ.
ທ່ຽວໃຫ້ເງິນ.
ຄ່ະ ເຂົ້າໄປມິນິມາດໄປຊື້ນົມໃຫ້ບັກຫຳຍັງເກືອບ 2 ລ້ານ. ໂອ້ຍ ຕູດ ຕູດດາກເລີຍ.
ບໍ່ລູກ ເຈົ້າກໍກິນຫຼາຍແທ້. ໂອ້ຍ ກະປາກກະສີຊົມພູແທ້.
ມີກຸ້ງ ກຸ້ງເປັນເດືອນເລີຍນະ.
ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ຊິໄດ້ຂໍລາພຽງເທົ່ານີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ. ຂໍຕົວໄປລູກ ບາຍບາຍ.
ໂຍບ ໂຍບ
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍເດີລູກ ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍ ປ້າລຸງ
ປ້າລຸງເອີຍ.
ໂຍບ ບາຍບາຍ.